ผู้ทำประตูที่หนึ่งให้ทีม Chonburi FC ผู้เล่นหมายเลขสิบศิลภพวันดี
ร้องเพลงชาติไทยรวมถึงเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยพร้อมเพรียงกันครับ จะเริ่มต้นขึ้นครับผมประกาศขออนุญาตที่จะประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นจริงของเจ้าบ้านครับทางด้านของสโมสรนครศรีมามาสด้า เอฟซีครับ ผู้เล่นหมายเลข สิบเจ็ด ธนทีศรีมี่ หัวหน้าผู้ฝึกสอนไกรเกียรติภูมิธนทรัพย์
ไปเต็มที่ทุกคน ใครได้โอกาสก็เต็มที่ สู้ด้วยกัน แล้วใคร
พันปีหลวง ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความรักความเมตตาและความเสียสละเพื่อปวงชนชาวไทยครับ ขอถวายบังคมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยด้วย
ผู้ทำประตูที่หนึ่งให้ทีม Chonburi FC ผู้เล่นหมายเลขสิบศิลภพวันดี ประตูที่สองให้ทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดก้องภพวิเชียร
ข้างบนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขึ้นไปไล่เขาข้างบนเลยโอเคไหมแต่ทีนี้เวลาไล่เขา ต่างกลางเขาสองคน มีเบอร์สิบตัวหนึ่ง ไอ้เบอร์แปดมันค่อนข้างที่จะไวนะตรงนี้ตัวหนึ่งนะเวลาไล่เพราะฉะนั้นเวลาไล่เหมือนเหมือนกันไอ้ต้น ตรงกลาง สามตัวอย่างนี้ มันจะเป็น man mark ตรงกลางนะครับแล้วก็ เดินกับไอ้ เนี่ยเราไล่เป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งครับตรงกลางตรงนี้มันก็จะเป็น สี่ กับสาม นะครับตรงกลาง man mark นะครับแล้วก็เปิดตรงนี้ไปแล้วก็ค่อยเข้าไปแค่นั้นเอง นะครับโอเคไหม เอาตรงนี้เอาข้างบนตรงนี้แค่นี้เองนี่คือเกมรับเดี๋ยวไปเอาข้างบนก่อนนะช่วงสี่นาทีแรก
อีก สี่สิบห้า นาทีครับพร้อมกับบทสรุปของทั้งสองทีมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
มามาสด้า เอฟซี
สวยมิว
ในเวลาการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับที่ หนึ่งแมตช์ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาด้า เอฟซีครับแต่ต้อง ยอมรับว่าวันนี้สู้กันอย่างสนุกเลยครับผู้มีเกียรติทุกท่านก็เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ จุดการแข่งขันในวันนี้ครับทางฝั่งของสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาด้า เอฟซีมีโปรแกรมไปเยือนสองแมตช์ครับในวันที่สี่พฤศจิกายนครับจะเดินทางไปเยือนสุพรรณบุรี เอฟซี พี่น้องชาวโคราชครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีม Chonburi FC ครับ วันนี้ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับท่านใดที่กำลังจะลุกออกจากที่นั่งครับกรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านด้วยครับกระเป๋า